สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พิจิกในเดือน มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเริ่มจากไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ดี ได้เอ็ดอัพคัพ ไพ่นี้บ่งบอกถึงพื้นดวงของราศีพิจิกและบ่งบอกถึง ดวงจรหรือดวงช่วงนี้โดยคร่าวๆของราศีพิจิกไพ่ใบที่สองบ่งบอกถึงอดีตของราศีพิจิกที่ผ่านมาคร่าวๆ ไพ่ก็คือก่อนเดือนพฤษภามิถุนา ไพ่ใบที่สามบ่งบอกถึง เดือนพฤษภามิถุนาก็คือเน้นเดือนมิถุนาของราศีพิจิกไพ่ใบที่สี่หมายถึงอดีตไอ้อนาคตที่ถัดจากเดือนมิถุนาเป็นต้นไป ไพ่เนี่ยจะบอกว่า มันพื้นดวงนะ ราศีพิจิกหมายถึงนก กับถ้วย ที่ การก่อกำเนิดใหม่หรือความรู้สึกใหม่ๆจะบอกว่าราศีพิจิกมีแรงบันดาลใจใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา ชอบที่จะคิดริเริ่มชอบที่จะมีความคิดสร้างสรรค์ และมีความลี้ลับในตัวพอเข้าใจนะเลยบอกว่าราศีพิจิกมีความคิดสร้างสรรค์ที่เขาเรียกว่า แรงริเริ่มหรือแรงบันดาลใจที่ดีอยู่ตลอดเวลา อาจจะมีบางครั้งที่นอยก็ช่างมันเถอะแล้วก็อย่าป่วยกายป่วยใจถ้าป่วยกายป่วยใจคือจบเพราะว่าป่วยกายป่วย ป่วยใจมันมักจะมา แล้วบางทีป่วยใจป่วยกายก็มักจะมามันน่าแปลก เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าบางทีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วราศีพิจิกต่อให้ป่วยกายหรือป่วยใจหรือป่วยใจหรือป่วยอะไรเนี่ย บางทีนะ มันมันมันมักจะหายเร็วพออะไรที่ป่วยแบบนี้ป่วยแบบนี้บางทีมันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกับสปริงเด้งขึ้นมาเพราะมันอาจใช้คำนี้นะไพ่นี้หมายถึงว่ามันเหมือนกับมีนกมาเติมเติมเติมของตลอด มันเติมเหรียญไงมันเติมเหรียญให้กับถ้วยนี้ตลอดเลยบอกว่าบางทีมันมัน มันป่วยไม่ได้อะมันมันมันละไม่ได้มันล้าไม่ได้ มันหมายถึงว่าถ้าล้าจบ เออมันต้องไปต่อถ้าไปต่อไม่ได้ก็คือจบ เห็นไหมว่าไพ่นี้คือแล้วถามว่าการที่ริเริ่มการที่มีพลังฟื้นฟูตัวเองได้อย่างเสมอมันดี มันเหมือนอ่ะถ้าเราเปรียบเทียบไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าเห็นมามีนกตัวนี้มาช่วยเติม นกคืออะไรนกคือ จำไว้นะว่า นกคือสิ่งที่มาจากอากาศ หมายถึงมันอยู่บนฟ้ามันหมายถึงตัวแทนของภูตเทวดาหรือเขาเรียกว่าทูตสวรรค์ เพราะฉะนั้นมาเติมเหรียญหมายถึงว่าคุณมีแรงบันดาลใจจากฟ้า อ่า อย่างเช่นว่าคุณคิดอะไรไม่ออกตื้อเลยอ่ะ หัวตื้อไปหมดเลย และอย่างหนึ่งคือสั่งขี้มูกพูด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 ด้วยบางทีสมมติคุณป่วย บางทีจู่ๆมันมีอะไรแวบแล่นมาในหัวคุณ มาจากฟ้า บางทีความคิดที่คุณได้ มันไม่ได้มาจากตัวคุณเองหรอก มันมาจากฟ้าส่งมาให้ ให้คุณไปทำนู่นกระทำนู่นกระทำนี่ แล้วบางทีคุณก็ทำสำเร็จซะด้วยนะ มันเหมือนกับฟ้าดลบันดาลใจให้คุณไปทำ ดลบันดาลดลบันดาลใจให้คุณทำสำเร็จ เนี่ยแหละคือราศีพิจิก และแรงบันดาลใจที่คุณได้มาเนี่ย บางทีมันเหมือนกับไม่มีวันหมดอะ ได้มาจากไหนก็ไม่รู้ บางทีจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะห่อเหี่ยวในบางครั้ง แต่คุณก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ เนี่ยแหละ แรงบันดาลใจใหม่ๆอีกต่างหาก จะบอกว่าบางทีคุณมีไอเดีย ที่จะทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา และอย่างหนึ่งที่สุดท้ายคือแรงทะเยอทะยาน ทะเยอทะยานคืออะไร เช่น คุณตั้งแต่เด็กเนี่ย อันนี้สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าคุณจนมากเลย แล้วคุณบางทีคุณอาจจะมีแรงบันดาลใจว่า เฮ้ย ฉันต้องรวยให้ได้ รวยแล้วเพื่ออะไร เนี่ยแหละ บางทีอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะ แต่บางทีบางทีราศีพิจิกบางคน อาจจะคิดว่าตัวเองต้องรวยเพื่อ ทำให้พ่อแม่มีความสุข หรือบางคนอาจจะมีคนใน control เยอะ อันนี้บางคนราศีพิจิกบางคนนะ เป็นใหญ่เป็นโต คือ คือมีทุกอย่างแล้วอะ แต่ว่า ต้องการทำให้ประชาชนมีความสุข ก็เลยคิดว่าจะ ก็คือคงไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไร ก็คือทำให้แบบ คือ คือก็ลำบาก ชีวิตก็ลำบากนะ แต่ว่าก็ทำให้แบบประชาชนมีความสุขจนได้เป็นใหญ่ อันนี้ผมไม่ ไม่อยากพูด ไม่ ไม่อยากเอ่ยนามท่านนะ แต่ว่าเห็นไหมว่า เนี่ยแหละก็คือ สิ่งที่ ราศีพิจิกเนี่ยเป็น ก็คือต้องแบกรับ ต้อง คือข้อเสียอย่างหนึ่งคือแบกรับ ต้องเหนื่อย แต่ว่าข้ออย่างหนึ่งคือเหมือนกำหนดมาให้อะ คือความคิดไอเดียอะไรต่างๆ คือเขาเกิดมาเพื่อทำของใหญ่อยู่แล้ว เพื่อทำสิ่งใหญ่สิ่งที่เขาต้องแบกรับ เห็นมาไพ่ใบนี้คือการ อ่ะเดี๋ยวผมพูดประวัติของไพ่ใบนี้ให้ ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วคือ Jesus คือพระมหาพระมหิทานุภาพของพระเยซูเจ้า จริงๆมันคือความหมายใบนี้เลยนะ เห็นไหมว่าน้ำไหลเอ่อล้นลงมาห้าสาย มันคือการเสียสละ และไม่ใช่แค่การเสียสละอย่างเดียว มันหมายถึง การเกิดใหม่ การสิ่งดีๆ การริเริ่มครั้งใหม่ ไอเดีย แล้วก็ความรักครั้งใหม่อย่างเช่นคุณอกหักมาใบนี้ถ้าเกิดได้มานะ เตรียมตัว ที่จะ พบอะไรใหม่ๆลืมเรื่องเก่าไปให้หมดการเกิดใหม่ไง เนี่ยแหละไพ่นี้ยังเป็นไพ่ดี และถ้าถามว่าราศีพิจิกเป็นไงอีกนอกจากที่ว่าเขาจะจนอยู่อย่างเดียวแหละต่อให้เขาจะจนมาแล้วเคยรวยมาซึ่งเป็นอย่างนี้ตลอดว่าเขาอาจจะมีฐานะที่ไม่ดีแต่ส่วนใหญ่แล้วก็รวยได้เกือบทุกคนถ้าเกิดเขาทำใหญ่ ทำสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ใช่ว่าทำใหญ่อย่างเดียวนะแล้วเห็นแก่ตัวทำสิ่งที่มีประโยชน์เช่นสมมติว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อสังคมหรือเปล่าเหมือนกับเขาสร้าง อ่าสมมติสร้างแบตเตอรี่อะไรก็ได้ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันใช้ได้กันทั่วโลก แล้วอย่างนึงคือใช้ได้กันทั่วโลกเนี่ยมีประโยชน์ไหมหรือว่าไอ้เงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปทำอะไรที่มันอุลุ่ยชุยแฉก ลูกน้องก็ไม่ได้รับแต่ถ้าลูกน้องได้รับแล้วมันมีประโยชน์จริงไม่มีเคลือบแคลงราศีพิจิกจะรวยมากนะใช้คำนี้ เหมือนกับเขาเกิดมาเพื่อที่จะทำให้โลกดีขึ้น นี่คือราศีพิจิก บางคนคุณไม่ต้องไปคิดถึงใหญ่ระดับนั้นก็ได้บางคนหน้าที่แตกต่างกันเช่นสมมติราศีพิจิกบางคน เกิดมาเพื่อเลี้ยงลูกอ่ะ ให้ลูกสามคนสี่คนที่คุณมีเนี่ย ได้ไปต่อ เพราะฉะนั้นนี่บอกว่าบางทีเขาอาจจะอธิษฐานก็ได้บอกว่าขอให้ได้เงินมาตรงนี้เพื่อจุนเจือลูก แล้วบางทีสวรรค์ปั้งเงินให้เขามาเลยแล้วบางทีเงินที่ได้มาเนี่ยมากกว่าที่เขาคิดด้วยซ้ำแต่ถ้าเขาไม่เอาเงินไปเลี้ยงลูกไป พูดตรงๆนะเอาไปช้อปปิ้งไปอีลุยชุยแฉกไปจนเงินมีมากเหลือเกินนะเอาไปบางคนเอาไปเปย์ผู้ชายอื่น ก็สมมุตินะนี่สมมุตินะ ไม่ต้องพูดถึงอนาคตนะคุณคงรู้คำตอบ อ่าและเนี่ยเห็นไหมราศีพิจิกจะบอกว่าเกิดมาแล้วบางทีมันมีหน้าที่แปลกๆผมยกตัวอย่างไอ้น่าจะยกตัวอย่างได้อย่างเช่นราชินีมารีอังตัวเนต ก็ราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบุคคลที่มีประวัติศาสตร์ หรือบุคคลที่มีประวัติที่สะเทือนเลือนลั่นวงการ ของบางทีก็เป็นระดับ แบบประเทศของโลกหรือบางทีแม้แต่ของไทยเราก็มีนะแต่ว่าบุคคลคนนี้ผมไม่อยากจะพูดเพราะว่าไม่กล้านะ อืม แต่เอาเป็นว่าท่านท่านท่านคนนี้นี่แบบใหญ่จริงๆแล้วก็มี อ่าคุณูปการต่อประเทศไทยมากๆเลย นะอืม อ่าจริงๆแล้วจะบอกว่าราศีพิจิกจริงๆเนี่ยจะบอกว่าเขามีแรงอุดมการณ์ใหญ่ไม่พอเนี่ยเขายังเรื่องความรักของราศีพิจิกจะบอกว่าทำไมถึงได้ไพ่ใบนี้ เพราะว่าราศีพิจิกจริงๆแล้วเป็นคนรักคนรักมากบางทีตอนหนุ่มเนี่ยราศีพิจิกเป็นราศีที่มี ความมุมานะอุตสาหะอยู่แล้วบางคนตอนหนุ่มเนี่ยเขายังไม่คิดเรื่องความรักด้วยซ้ำหรือตอนสาวก็แล้วแต่แต่เขาเป็นคนบูชาความรักแต่ถ้าเขาปิ๊งใครเขาทุ่มเทเต็มที่เลยและแบ่งเวลาดีๆด้วยสมมติเขาเป็นผู้ชายใช่ไหมมีแม่มีแฟนนะสมมติว่าไม่อยากมีเมียก็ได้ มีเมียมีอะไรอย่างเงี้ย เขาแบ่งเวลาแบ่งความรักให้อย่างดีมากว่าคนนี้ควรได้รับความรักเท่านี้คนนี้ได้ความรักเท่านี้หรือแบ่งให้เท่าๆกัน แต่บางทีถ้าแฟนเรียกร้องมากแม่อาจจะเรียกร้องมากเขามีวิธีนะเขามีวิธีบริหาร balance ว่าเออคนนี้แบบนี้ยังคนนี้ได้ยังไงแต่อย่าไปกดดันเขามากราศีพิจิกถ้าเกิดโดนกดดันมากบางทีก็เครียดเป็นเหมือนกันเลยบอกว่าบางทีหน้าที่อาชีพที่เหมาะกับราศีพิจิกคืออะไรผมพูดสุดท้าย อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หน้าที่ปกครองคนผมเหมารวมเลยนะ ปกครองคนจำนวนมาก หน้าที่ที่ต้องใช้เป็นโค้ชเป็นครู ครูในที่นี้คือทำไมผมถึงเหมาะเพราะครูคือการ ช่วยเหลือนักเรียนหรือบางทีก็ทำให้คนที่แบบอาจต้องมีสิบคนยี่สิบคน ไป ได้ดีนี่ก็เหมาะ นี่ผมพูดประมาณนี้นะ หรืออาชีพอะไรที่ทำให้คนส่วนมากเนี่ยมันได้ดี อันนี้พอเข้าใจก็อยู่ในคอนเซ็ปต์อันนี้พอเข้าใจนะต่อไปเรามาพูดถึงดวงจร ดวงจรเนี่ยดีมาก ถ้าได้ไพ่ใบนี้สำหรับราศีพิจิกคืออะไร ก็คอนเซ็ปต์ก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละ ดวงจรคือช่วงเดือน ไม่มีช่วงเดือนนั้นเราเอาพูดถึงคร่าวๆในช่วงนี้ ช่วงเนี้ย บางคนนะจะบอกว่าไพ่นี้คือการกระทบต่อความรู้สึกโดยตรงเหมือนกับพระเยซูอันนี้ผมไม่พูดนะแต่จริงๆจะบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันคือแม่น้ำห้าสายไหลออกมาคือประสาทสัมผัสทั้งห้าคุณเปลี่ยนไปด้วยความชุ่มชื้น แล้วมีนกคาบเหรียญมานกหมายถึงเทวดามายินดี อืมมันหมายถึงว่าตอนนี้คุณมีความสุขสุดๆเลย ในช่วงนี้โดยคร่าวๆมีความสุขแบบสุดๆเลยบางทีคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ใช่เรื่องความสุขว่าตอนนี้คุณมีความสุขอย่างเดียวนะ หมายถึงคุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรที่คุณยินดีปรีดาอย่างยิ่ง ว่าคุณยินดีมากเลยคุณอาจจะ ขายที่ดินได้ คุณอาจจะอะไรนะ มีความสุขกับความรักอย่างเช่นว่าคุณอาจจะไปสารภาพรักกับใคร แล้วเขาตอบตกลง หรือบางทีคุณอาจจะไป อะไรนะไปพบรักผู้หญิงคนใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่นะตัวเลิกคนเก่าแล้วนะอ่าสมมติไปพบรักกับผู้หญิงคนใหม่จากที่อกหักมานาน นั่นแหละแล้วคุณก็ใจชื้นขึ้นมา แล้วบางทีก็เกิดก่อเกิดเป็นความรักครั้งใหม่ และเขาก็ดูเหมือนว่าเขาจะรักคุณด้วยหมายถึงว่าชอบปิ๊งคุณด้วยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้ในช่วงนี้เป็นอะไรก็เห็นนู่นเห็นนั่นเห็นนั่นก็เป็นแบบดีไปหมด เป็นความรู้สึกที่ดีแต่ต้องถามก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นความรู้สึกแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าถ้ามันเป็น เรื่องจริงแล้วก็คือถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะ ความรู้สึกคุณต้องดีแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณอุปโลกแบบคล้ายๆเหมือนกับว่า มันมันไม่มีอะไรในชีวิตของคุณที่มันแบบสีสันเลยอะ ความรู้สึกคุณไม่ดีหรอกอ่ะผมใช้คำนี้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรดีๆไง ความรู้สึกคุณถึงต้องได้ดีมันจะแบบบ้าหลั่นล้าแบบว่าเออฉันดีฉันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดสมมติไม่มีเรื่องอะไรแล้วคุณยิ้มหัวเราะร่าอยู่คนเดียวมันหลอกตัวเอง อ่าต่อไปนะ ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้คืออดีต ความจริงจะบอกมันได้ดีหมดเลยนะแต่ไพ่ใบนี้ทำไมมันถึงไม่ดีมันคืออดีตอดีตที่ผ่านมามัน มันคืออดีตอะ ที่ผ่านมานี่เจอคนพาลครับ เจอคนที่คอยเอาชนะแข่งแย่งชิงดีแย่งชิง และดูเหมือนว่าจะทำอะไรไม่สำเร็จด้วย เนี่ยจะบอกว่า ที่ผ่านมาเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะ เจอกับคนพาลที่มันแบบว่า ไพ่นี้คือไพ่คนพาลคือคนหาเรื่องคนที่แบบ ใช้อำนาจบาตรใหญ่ บางคนน่ะเจอเจ้านายที่บางคนนะเจอเจ้านายที่แบบ เอาเรื่องเอาเรื่องอย่างหนึ่งคือบางคนก็อาจจะเป็นลูกน้องก็ได้นะที่แบบว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าหาเรื่องอ่ะเขาเรียกว่าชอบหาเรื่องคุณชอบแบบ พาลหาเรื่องเอา อะไรไปฟ้องเจ้านาย หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่แบบอ่าไม่น่าคบหรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันแต่ว่าเขาชอบผ่านไปหมดซะทุกอย่าง อะไรนู่นนี่นิดหน่อยก็ไม่ได้หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่อยู่แบบ บางทีนะคนที่รับผิดชอบอะไรมากๆมันจะเจอคนพาล เช่นสมมติเป็นพี่น้องครอบครัวก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่า อ่ามันจะมีอยู่เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่น้องคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นญาติคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นเจ้าประจำทำให้ทุกคนปั่นป่วน ก็อาจจะเป็นแบบนี้ ที่ผ่านมานะอืมแต่ไพ่ King of Wands เราตัดพวกนี้ไปก่อนพวกพาลพวกพาลไปก่อนก็คือหมายถึงว่าแล้วมันหมายถึงสถานการณ์ที่ทำอะไรมากไม่ได้ด้วยไม่ใช่แค่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงอย่างเดียวยังหมายถึงคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนหรือเจ้านายที่พาล ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกปวดหัวหรือว่าบางทีก็เป็นสถานการณ์รอบข้าง หรือเจ้านายก็ได้ไอ้ไม่ใช่เจ้านายพูดไปแล้วเขาเรียกว่า ใครก็ตามอ่ะใช้คำนี้ผมพูดเหมารวมเลยดีกว่า ว่าที่ทำให้คุณเนี่ย แบบรู้สึกกระอักกระอ่วนใจจนกระทั่งแบบอยากปลีกตัวออกมา หรือแม้จะเป็น ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ได้นะ ส่วนไพ่ใบนี้คือ King of Wands กษัตริย์ถือไม้เท้าครับผม ดี ไพ่ใบนี้แหละคือผู้เปลี่ยนชีวิต ดูใบบน คุณจะเจอกับบุคคลแบบนี้ที่ทำให้คุณเนี่ยได้มีตำแหน่งมากขึ้น บางคนเนี่ยแบบอยากมีตำแหน่งเป็น King of Wands พอได้ไพ่ใบนี้มาถือไม้เท้าคือได้เป็น King of Wands เลย คือจะบอกว่าบางคนได้เป็น ซี อี โอ บางคนได้เป็น ผู้ได้ดูแลอะไรสำคัญสำคัญ จะต้องเจอ King มาก่อน หมายถึงว่าคุณต้องเจอบุคคลที่เป็น King อยู่แล้ว ที่เป็น King of Wands อยู่แล้ว ดันคุณขึ้นไป หมายถึงอะไรก็คือ King of Wands ผมจะบอกว่าเป็นนายทุน เป็นพวกคนที่มีอำนาจ เป็นพวกคนที่แบบมี power เรื่องการเงิน แต่เขาจะไม่ให้ทุนคุณง่ายๆ เขาจะไม่ให้โอกาสคุณง่ายๆ ถ้าคุณไม่มี power อะไรเลย หรือไม่มี คือเรียกว่าบ่มีไกด์ เขาจะไม่ให้คุณง่ายๆ มีซะก่อน คือจะบอกว่าราศีพิจิกมันเก่งไง มันมีความสามารถอยู่แล้ว เขาก็เลยให้อะไรบางอย่างกับคุณมา ให้อะไรที่มันแบบ นั่นมันหมายถึงว่า บางทีคุณอาจจะมีโอกาสเจอคนแบบนี้ได้นะ สำหรับราศีพิจิก ได้ทุกกรณีที่เป็นคนที่มี power มีเงินในทุน หรือจะเป็นคนที่เป็นถ้าความรักก็หมายถึงจะเจอกับผู้ชายแบบนี้ แต่เขาเป็นคนที่มุ่งในเรื่องการงาน ผลกำไรขาดทุนเป็นหลัก จะเป็นแบบนี้ จะไม่ใช่คนง่ายๆ ส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ผู้หญิง ถือ ไอ้เดี๋ยวนะ เก้าเหรียญ จะบอกว่า ราศีพิจิกช่วงนี้ดีเป็นพิเศษ ในช่วงถัดจากเดือนมิถุนายนไปนี่การเงินดี การงานดี ถ้าใครที่จะขายรถ ใครที่จะขายที่ดิน ขายออก และได้เงินกลับมา ถ้าคิดจะขายนะ หรือบางคนคิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อคอนโด ซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นสินทรัพย์ ก็จะได้ซื้อสมใจ และยังมีตังค์เหลือเก็บหน่อๆอีกต่างหาก เป็นไพ่ที่ดีเรื่องการเงินสุดๆ นะครับผม อาจจะเป็นเพราะคนนี้ช่วย หรือบางทีคุณรู้ข่าวตั้งแต่แรกแล้วว่าคุณน่าจะมีเงินเพิ่ม หรือจะโชคดี หรือจะมี ความรู้สึกดีๆที่ว่าคุณต้องได้รับข่าวสารดีๆ หรือโชคดีอ่ะมันรู้อยู่แล้วว่าตัวเองโชคดี หรือว่าได้รับอะไรก้อนใหญ่มานะครับผม หรือจะมีคนอุปถัมภ์ แล้วแต่หลายเรื่อง แต่ว่าไพ่นี้คือ สรุปมันดีอ่ะ เห็นไหมว่ามี มีเงินนะผู้หญิงคนนี้อูจี้มีเงินนะครับผม ไม่ว่าจะขายบ้านขายรถขายที่ดิน หรือจะเป็นได้บ้านได้รถได้ที่ดิน หรือจะมีสามีให้ หรือว่าจะตัวเองได้เงินจากธุรกิจ ได้หมดครับผมจบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือพี่สิกับผมติดต่อทักไลน์ดีได้ที่ ไอ ดี ทารักสองห้าหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ไอ ดี ผมทิ้งไว้อยู่ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิปนะครับผม หรือจะเป็น Line oa ก็ได้ Line oa ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้เป็นลิงก์นะครับผม Line oa ส่วน Line สองสองหกเป็นช่องทางหลัก Line oa เป็นลิงก์เป็นช่องทางธุรกิจเป็นช่องทางธุรกิจนะครับผม มันรับได้คนไม่จำกัดนะมันรับคนได้ไม่จำกัดนะครับผม Line oa เป็นช่องทางธุรกิจมันรับคนได้ไม่จำกัดแต่มัน เป็นช่องทางธุรกิจเฉยๆถ้า Line สองสองหกมัน รับได้จำกัดแต่มันเป็นยังรับได้อยู่นะยังรับได้จำกัดแต่รับได้อยู่เป็น add friend ผมดูสดๆทางโทรไลน์ไม่พิมพ์ส่งไปไม่อัดเสียงส่งไปเป็นเพื่อนกันเป็นโทรคุยกันนะครับ นะครับหมายถึงว่าเป็นโทรไลน์คุยกันนะ ตอนนี้ผมมีความคิดที่จะเปิดสอนนะครับผมก็ วิธีการที่จะทักเข้ามาเรียนตอนนี้ผมคิดไว้แล้วว่าอาจจะลองทัก Line โอ เอ เข้ามาก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าผมจะเปิดสอนผมจะรับผ่านทาง Line oa เป็นช่องทางธุรกิจนะครับผมก็ใครที่อยากจะ ลอง อะไรเข้ามาก่อนก็ได้สอบถามอะไรที่เกี่ยวข้องการสอนหรือยังไงหรือว่าจะทักเข้ามาเป็นเพื่อนใน Line oa ก่อนก็ทักเข้ามาได้เลยสำหรับ Line oa แล้วหรือว่าจะวันหน้าจะมาดูหมอหรือว่าจะเรียนหรืออะไรก็ทีหลังก็ได้แต่ทัก Line oa มาสมัครไว้ก่อนเป็นเพื่อน สมัครก็เป็นเพื่อนนะครับผมใน Line oa มันหรือไม่ต้อง อะไรยังไงก็ได้ก็คือทัก Line oa มาไว้ก่อนเพื่อที่จะ เผื่อผมเปิดสอน นะครับผมแต่ยังก็จะแจ้งไปใน YouTube อีกทีหนึ่งสำหรับ ไลน์และสำหรับการเปิดสอน เปิดสอนตอนนี้ผมมีบทเรียนเตรียมไว้แล้วนะครับผมสำหรับเรื่องลายมือไพ่ยิปซีจะเองอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ถามว่าสถานที่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะดูอีกที นะครับผมก็ตอนนี้มีความคิดเฉยๆแต่ว่าก็มีบทเรียนมีอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือเตรียมการสถานที่ก็ดูอยู่นะครับผมแต่สถานที่ก็พอมีอยู่บ้างก็หมายถึงว่ามีการคิดเรื่องสถานที่ไว้แล้วแต่ว่า ดูอีกทีนะครับผมตอนนี้ดูอีกทีแต่ว่ายังไงก็ ไม่นานเกินรอ อาจจะ มีการสอนนะครับ อาจจะนะอาจจะมีการสอนก็ทักมาไว้ก่อน ส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือพี่ซิงของตัวเลขชุดใหญ่ไฟคลิปเต็มที่ที่สำนักงานลายมือพี่ซิงของตัวเลขชุดใหญ่นะครับผมเห็นตัวเป็นคุยกันจับมือคุยกันนะครับผมเต็มที่ที่สำนักงาน เห็นตัวมันเป็นนะครับผม ตรงนี้ราคาค่าครูจะสูง แต่ว่ามันยุติธรรมนะครับผม ก็ถือว่าสองชั่วโมงนะครับ ที่สำนักงานสี่อย่างจุใจแบบ วี ไอ พี ถ้าเป็นธรรมดาก็ลายมือ พี วี ซี แบบตรงนี้ราคาจะย่อมเยาลงมาที่สำนักงาน ราคาจะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง เอ้ย จะอยู่ที่หนึ่งชั่วโมง ราคาจะย่อมเยาลงมานะครับ ถ้าเป็นแบบออนไลน์ตรงนี้จะอยู่ที่ครึ่งชั่วโมง ถ้ามีปัญหาหนัก ตรงนี้จะต่อให้หน่อยหนึ่งนะครับ ผมก็จะต่อเวลาให้หน่อยหนึ่ง ใครว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดถูกใจ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆ เป็นกำลังใจด้วย ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ วันนี้ก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ กดถูกใจ วันนี้ลาเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ